สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ กับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะ ลาวพัฒนา เบิ่งก่อนแอดจะเอาสูตรใดลงแน่เนาะค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเขาก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะคำเตือน ทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ลาวพัฒนา โอ้ยฝนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นเด่นบนล่างไปลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะเด่นบนล่างมีสูตรวิธีทำพร้อม พี่น้องผู้ที่ขอสูตรแอดดูแอดกับบ่มีเวลาให้แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะแคปเอา ถ้ามีเวลาแอดก็จะเฮ็ดออกมาจังซี่ถ้าสูตรมันลาวพัฒนามันบ่ได้ยาวคือรัฐบาลไทยเนาะ มันบ่มีเลขหน้าเลขท้ายเลขนั่นเนาะค่ะเพราะสิยาวๆแอดจะเฮ็ดออกมาแบบนี้ล่ะถ้าแอดบวกผิดก็ขานนะคะแต่แอดบวกซ้ำอยู่บางหันเนาะ7 4 28 8 9 3 4 12 2 3 6 4 24 4 5 6 4 24 4 5 2 4เป็น8 8 9บ่ผิดดอกค่ะพี่น้องเอา ได้8กับ9ค่ะพี่น้องได้8กับ9กะมาที่8บนล่าง ได้2กับ3กะมาทั้ง3ทั้ง2ได้4กับ5มา8 5งวดที่แล้วได้4กับ5มา9 4มื้อนี้ได้8กับ9พี่น้อง อันนี้เป็นเด่นบนล่างนะค่ะเด่นบนล่าง สิเดินให้ต่อบ่ เนาะค่ะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางใส่กับช่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะค่ะอันนี้ก็มีวิธีทำระยะสั้นค่ะพี่น้อง ค่ะเอาหลักหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งได้เท่าไหร่บวก7บวก8เนาะ6 2 12 2บวก7ได้9 9บวก8ได้17ผลออกที่7 9ล่างเนาะค่ะมานำกัน งวดต่อมาเนาะค่ะหลักหมื่นก็คือเลข6อีก6 2 12 2บวก7ได้9 9บวก8ได้17กะมาทั้งบนทั้งล่างได้ค่ะพี่น้อง7 9อยู่แต่ว่าห่าง3 7 9 4เนาะ งวดนี้ได้1กับ9พี่น้องนั่นละวิธีทำพี่น้องแคปเอาค่ะเทียมักเนาะ มักผู้มักขีดมักเขียนคือแอดกะแคปเอาเนาะค่ะ ชนกันที่เลข9ค่ะพี่น้องนะคะ2สูตรชนกันที่เลข9แล้วนะคะ มือกับเมามิแต่มึกพี่น้อง เมาคักเนาะค่ะ เด่นบนล่างสูตรนี้นะคะนี่คือวิธีทำ7 2 14 8 2 16 6บวก4ได้10คือ0 7 2 14 4บวก1ได้5 5บวก3ได้8ผลออกก็คือ8มาบนมาล่างกอดกันออกที่8 5 1 8พร้อมเนาะค่ะ นะคะงวดต่อมาเนาะค่ะ3 2เป็น6 5 2 10คือ0 0บวก6ได้6 6ข้ามมา8 2 16 6 2 12 2บวก1ได้3 3บวก3ได้6ผลออกที่3 2ไปบนบัดนี้ งวดต่อมานะคะ6 2 12 5 2 10คือ0บวก2ก็ได้2ยกมา2 2เป็น4 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7ค่ะพี่น้อง7บวก3คงที่ได้10คือ0ผลออกที่7 9ติดที่เลข7ล่าง นะคะ งวดต่อมาหลักหมื่นคือ6 6 2 12 9 2 18 8บวก2ได้10คือ0 5 2 10 10คือ0บวก1ได้1 1บวก3ได้4ผลออกที่9 4บนเนาะค่ะ งวดถัดไปนี่เนาะค่ะพี่น้อง หลักหมื่นคือ2 2 2 4 7 2 14 4บวก4ได้8นะคะ8ยกมา4 2 8 8บวก8ได้16บวก1ได้7 7บวก3ได้10คือ0พี่น้อง โอ้ลา <laughs> เนาะค่ะ ลา ค่ะบ่ชนว่างหันบ่มี7บ่มี0เนาะ เลขเด่นตัวเดียวเด้อค่ะวันนี้เลขเด่นตัวเดียว หลัก10บนบวกกัน3ครั้งได้เท่าไหร่เท่านั้นไม่มีค่าคงที่1บวกกัน3ครั้งได้3ผลก็ออกมาที่3 2บนอันนี้ไปได้บนล่างเด้อค่ะนี่ งวดต่อมานะคะ3บวกกัน3ครั้ง3 3เป็น9พี่น้อง9ก็มาที่ล่าง7 9เนาะค่ะ งวดต่อมา8 7 9 8 5หลัก10บนบวกกัน3ครั้งได้เท่าไหร่เอาเลย8 3 24ได้4ผลก็ออกที่9 4ติดเลข4อีกค่ะพี่น้อง งวดสิฮอดมืออื่นนี่วันที่19นี่9บวกกัน3ครั้ง9 3 27ได้7เม็ดเดียว ชนกันกับสูตรนี้ค่ะพี่น้องชนกันกับสูตรนี้ที่เลข7เนาะค่ะชนกันหลายก็คือเลข7รอบนี้สิมาบ่ชนกันจับใส่เด่น7 9ได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ไปที่สูตรนี้อีกค่ะพี่น้อง วิธีทำนะคะ หลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยบน หลักหน่วยล่างบวกกัน2ครั้ง8 2 16นะคะ8 2 16หลักหน่วยล่างคือ7 7 3 21 1คือ1 1บวก6ได้7 7บวก1ได้8 8บวก7คงที่ได้15ผลออกที่โอ้แอดลืมท่าสีเขียวปื้อๆเนาะ อันสีกะท่าอยู่ผู้เดียวนี่แหละกะเฮียอยู่ผู้เดียวนี่แหละค่ะพี่น้อง ไปใส่น้อบาทนี่ เนาะค่ะอันแลนนี้ฝนอยู่ว่าเศร้าไรก็เก็บบ่ได้ก็เฮียมือบัดนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เอามาให้หน่อยสีเขียวเห็นบ่ลูก น้ำจะมาถืองานได้ถือน้อยๆนี่ไปหมดเลยเด้ สีเขียวค่ะสีเขียว สีเขียวดูก่อนค่ะ แม่ใส่อยู่นี่ตัววังหัน เอา ไปใส่ล่ะพี่น้องเอาบ่ได้ท่าดอกค่ะ แลนหนีฝนหลายยกหลาย8ก็มาทั้งล่างทั้งบนซ้ำว่าน้ำกอดคู่ได้ที่8 5พร้อมเนาะพี่น้อง ค่ะงวดต่อมา หลักหน่วยล่างคือ5บวกกัน2ครั้ง5 2 10คือ0 8หลักหน่วยบนคือ8 8บวกกัน3ครั้ง8 3 24 4บวก1ได้5 5บวก7ได้12มาทั้งหาทั้ง2 2มาบนล่างอีกได้พี่น้องเนาะค่ะ กับเขาอีกเนาะมาบนล่างงวดต่อมาหลักหน่วยล่างก็คือ5อีก5 2 10คือ0 0บ่มีค่า2 3เป็น6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก7ได้14ผลออกที่7 9 8 5กับเข่าที่เลข7นะคะ งวดต่อมาเนาะค่ะหลักหน่วยล่างคือ9 9บวกกัน2ครั้ง9 2 18เนาะค่ะ9 2 18 8ยก8มา5 3 15 5บวก8ได้13 3บวก1คงที่ได้4 4บวก7ได้11ก็คือเลข1ผลออกที่94บนติดเลข4แอดบริท่าสีหอบงานแลนหนีฝนดูไรสีเหียใสผู้พี่น้อง เนาะค่ะ ที่นี่นะคะงวดที่จะถึงคืองวดมืออื่นนี่ หลักหน่วยล่างคือ7เนาะค่ะ7บวกกัน2ครั้ง7 2 14ยกมาอันนี้3แต้มด้วยนี่พี่น้อง3ทอมูนะคะ7 2 14ยก4มา4บวกกัน3ครั้ง4 3 12 2บวก4ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก7ได้14ได้7กับ4พี่น้องคะ ที่นี่นะคะที่นี่มีที่นี่มีที่นั่นนี่บัดนี้เนาะค่ะ เฮ็ดจังไดจังสิเห็นกันเนาะประเทศไทย เด่นของเราคือเด่นบนล่างชนเลข7อยู่3สูตรเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะยกกล่องให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ชนเลข7อยู่3สูตรอันนี้คือมาได้บนล่างเด้อพี่น้องสูตรก็อยู่ในนี่ละแคปเอาเลยค่ะสำหรับผู้ที่มักคิดมักคำนวณเนาะ ค่ะหลายท่านว่าแอดคือบ่เฮ็ดสูตรให้เบิ่งแน่บัดนี้เวลาเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วจะพยายามเอาสูตรลงให้พี่ให้น้องเนาะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะ สูตรใดมันเดินก็ดีไปสูตรใดมันหลุดก็ต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้องนะคะ ชน7เยอะมาก สิเบิ่นบ่77บ่ออกโดนแล้วเด้พี่น้องเนาะค่ะเป็นไปได้บ่เพราะว่าสูตรนี้มาได้บนล่าง ไม่ได้ปักหลักที่หลักสิบไม่ได้ปักหลักที่หลักหน่วยและไม่ได้ปักที่บนและล่าง สามารถไปได้บนล่างนะคะ ที่นี่งวดที่แล้วชนกันที่4หมดเลย แอดเพิ่งคัดออกมาเป็นงวดแรกแต่เอาสถิติออกมาให้ดูเนาะค่ะ งวดที่ออก79ล่างนะ797นะคะ งวดที่ออก32นั่นกะชน3งวดนี้ชน7ทั้ง3สูตรพี่น้องว่าสิหลุดบ่ นะคะ แอดก็เว้าตามสูตรเนาะแอดก็บ่รู้คือกันว่าสูตรใดสิหลุดสูตรใดสิมาเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นให้พี่น้องไปใส่วิจารณญาณเอาเนาะว่าเบิ่งใส่ช่องใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อสิมาบ่ประมาณนี้นะคะ ส่วนสูตรนี้ชนกันที่เลข9นะคะ สูตรชน9 8 9ก็หลายอยู่มันจะออก77หรือสิ79 78บ่ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอน พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ